อ้าวสวัสดีครับกำลังเพลินเลยนะครับโอ้โหวันนี้ครับได้เห็นลุงสวยงามมากนะครับบวกกับทิวเขาของอุทยานหินเขางูของจังหวัดราชบุรีนะครับเป็นแหล่งจุดเช็คอินนะครับผมแล้วก็วันนี้ครับผมอยู่ที่หมู่แปด ตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับว้าววันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงสวยครับ แปลงใหญ่ครับขนาดสามสิบสี่ไร่จะซื้อแบ่งครึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าแบ่งครึ่งเนี่ยตามหน้าโฉนดนะโฉนดใบหนึ่งครับสิบเอ็ดไร่กว่าๆหน่อยกับอีกโฉนดใบหนึ่งครับยี่สิบสองไร่ครึ่งกว่าๆนิดนะครับผมถนนเส้นนี้ครับคือถนนลาดยางมาตรฐานสองเลนครับโอ้โหนี่กว้างแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับประมาณ หกถึงแปด เมตรนะครับรัศมีแล้วก็เพียงแค่แปดร้อยเมตรนะครับที่เข้ามาจากถนนเส้นหลักนะครับสามสองศูนย์เจ็ดครับผมที่ดินแปลงนี้ครับใกล้กับอุทยานหินเขางูมากเพียงแค่สิบสองกิโลเมตรครับแล้วก็ห่างจากตัวเมืองราชบุรีนะครับเพียงแค่สิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นสำหรับคนที่มาจากกรุงเทพหนึ่งร้อยสิบสี่กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมด้านหลังตรงนู้นเป็นเขาตะเครานะครับแล้วก็เนี่ยเขาจะมีบริเวณบางส่วนนะครับที่เป็นป่าธรรมชาตินะครับผม ตรงนั้นอันนั้นคือวัดป่าร้อยปีของหลวงพ่อวิริยังครับ เพิ่งจะเริ่มสร้างได้ไม่นานนะครับลูกศิษย์ลูกหาเข้ามานะครับเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับถนนเส้นนี้ครับคือถนนเส้นของอนาคตครับแน่นอนครับ รับรองว่าความเจริญเข้ามาแน่ๆนะครับผมในเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยตามแนวหน้าที่ดินนะครับมาเนี่ยยาวไปตลอดจนถึงนู่นเลยนะครับจะมีเส้นทางสาธารณะอีกด้านหนึ่งที่เป็นทางโค้งนะครับแล้วก็ตรงนั้นครับจะมีน้ำบาดาลเราก็เห็นแล้วมีหมู่บ้านคนตรงนั้นมีร้านค้าด้วยนะครับผมอ๋อผมลืมบอกเลยนะครับในเรื่องของแนวขอบเขตนะครับผมแนวขอบเขตอะทางด้านนู้นนะครับทิศใต้นะครับผมต้องบอกว่าทิศใต้นะครับก็จะเป็นถนนลาดยางเหมือนกันนะครับตีโค้งเข้าไปตรงศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็ทางด้านนี้ครับถนนที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับผมหน้ากว้างนะครับของที่ดินแปลงนี้นะครับร่วมสองโฉนดนะครับ เกือบสี่ร้อยเมตรโอ้โหกว้างมากทางด้านนู้นคือด้านทิศเหนือครับผมโดยที่ว่าทางด้านทิศเหนือนะครับแนวขอบเขตจะอยู่บริเวณตรงแนวที่รถผมจอดนะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพในผังของบินโดรนนะครับเรื่องของแนวขอบเขตนะครับว่าประมาณไหนเพราะว่ามันกว้างจริงๆ ที่สำคัญครับคือเขาได้หน้าสวยหน้ากว้างแบบนี้หายากมากนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของดินแปลงเนี่ยตอนเนี้ยเขากำลังปลูกมันอยู่นะครับผมมันสำปะหลัง ในเรื่องของดินนะครับตรงเนี้ยคือดินค่อนข้างที่จะดำดีเลยนะครับดูแล้วนะครับอาจจะมีหินปนบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับผมนี่เลยก็ถือว่าเหมาะสำหรับการทำการเกษตรเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาที่ดินในเรื่องของการทำการเกษตรนะครับที่ดินแปลงนี้แหละครับเหมาะมากเลยนะครับผม ในเรื่องของราคานะครับสมเหตุสมผลครับเพราะว่าใกล้ตัวเมืองขนาดนี้นะครับในเขตของตำบลหินกองด้วยนะครับผม ที่แปลงเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านจะแบ่งซื้อหรือว่าซื้อราคาเดียวมาต่อรองเอาเลยแต่ราคาเปิดไร่ละ สี่แสนสามหมื่น เท่านั้น สำหรับใครที่ซื้อแปลงสิบเอ็ดไร่นะครับ ไร่ละ สี่แสนสามหมื่น แต่ถ้าสนใจแปลงยี่สิบสองไร่ครึ่ง ราคาไร่ละ สี่แสนสองหมื่น ถ้าซื้อควบกันหมดเลยนะครับ สามารถที่จะเหมายกแปลงได้นะครับราคามาต่อรองคุยกันอีกทีนึงครับ ครับผมและตรงนี้นะครับผมยืนอยู่บริเวณของในส่วนแปลงยี่สิบสองไร่นะครับซึ่งเราจะเห็นด้านหลังเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับทางน้ำใช่ไหมครับอุโมงค์น้ำต้องบอกอย่างนี้ครับเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับตรงช่วงเนี่ยครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นทางน้ำเป็นลำห้วยมานะครับผมแต่ณปัจจุบันเนี่ย เขาได้มีการบริหารจัดการน้ำนะครับทางด้านนู้นนะครับทางด้านนู้นก็จะมีบ่อน้ำเก็บเก็บกักน้ำเอาไว้นะครับแล้วก็ผ่านมาเป็นช่วงระยะเวลาสิบ สิบปีแล้วนะครับที่ทางด้านเนี่ยน้ำยังไม่เคยมานะครับผมเพราะเนื่องด้วยที่ว่าสภาพลักษณะของตัวอำเภอตัวตำบลเนี่ยมีการเปลี่ยนไปนะครับผมแต่เขาก็ต้องทำตรงเนี้ยเอาไว้สำหรับเผื่ออนาคตนะครับด้านซ้ายมือของผมนั่นคือสิบเอ็ดไร่กว่าๆหน่อยนึงครับราคาเดียวกันเลยนะครับผมเลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในครับบริเวณแนวขอบเขตด้านใน ตอนนี้อาจจะเดินลำบากนิดนึงเพราะว่าเขาปรับเข้ามา ทำ เพาะปลูกมันสำปะหลังนะครับผมด้านหลังของเราเนี่ยก็จะเป็นป่าแบบธรรมชาตินะครับผม ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว ก็สำหรับคนที่ไปที่ดินแปลงนี้นะครับผมมองว่าคือในเรื่องของวิวในเรื่องของ location ในเรื่องของอนาคตเนี่ยมีโอกาสเจริญมากมายนะครับผมเฉพาะทางเข้าเรามาเนี่ยก็จะมีไฟทางยาวตลอดแนวแม้กระทั่งตอนเนี่ยผมยังมองเห็นวิวเขาของ อุทยานหินเขางูอยู่เลยนะครับสายรุ้งก็ยังคงไม่ห่างหายไปไหนนะครับยังคงอยู่กับเราด้วยนะครับคือ ใครสนใจอยากจะทำแบบ รีสอร์ทบ้าง ผมว่าก็ดูเข้าท่าเข้าทีนะครับผมถามว่าเหมาะกับอะไรบ้างที่แปลงนี้ครับเหมาะสำหรับการปลูกบ้านคนที่อยากมีบ้านอยู่ใกล้กับตัวเมืองนะครับผมแล้วก็เหมาะสำหรับการที่ว่าจะทำเป็นแนว สวนเกษตรอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ไม่ว่าจะเป็น มะม่วงนะครับผมหรือว่าจะเป็นสวนใบมะกรูดใบมะกรูดเนี่ยอย่าดูถูกเลยนะครับผมเพราะว่าเวลาที่เราเก็บใบขายเนี่ยสามารถเก็บใบขายได้ตลอดทั้งปีแล้วแถมนะครับ เราไม่ต้องเอาไปส่งเดี๋ยวเขาจะตามมาเก็บได้ตามมาเก็บเนี่ยถึงที่ดินเราเลยนะครับผม ก็เนี่ยดินค่อนข้างที่จะดำเนาะพอๆกับตัวผมเลยนะครับผมอันนี้ก็ใกล้จะถึงแนวขอบเขตแล้ว <laughs> อยากจะบอกว่าไอ้ที่ใกล้เนี่ยร้อยกว่าเมตรนะครับผมความลึกของที่แปลงนี้ นะครับคืออยากจะเดินให้เห็นทั่วๆโอ้ พอมาตรงนี้นะครับ เราได้เห็นสิ่งที่แปลกตาออกไปนะครับคือตรงนี้นะครับลักษณะเป็นเนินนะครับผมตรงช่วงตรงนู้นนะครับจะมีลักษณะเป็น curve ลงไปหน่อยนึงนะครับแล้วได้เห็นวิวทิวเขาจากด้านนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียว โอ้ เอาเอาเอาใครอยากได้แปลงนี้ติดต่อณัฐชนนเลยนะครับผม ถ้าเกิดสนใจก็กลิ้งกลางน้องนนท์ครับอยากได้ที่แปลงนี้ครับผมนี่ผมพยายามจะเดินไปถึงด้านท้ายที่นะครับแต่ด้วยที่ว่าความลึกมันประมาณร้อยกว่าเมตรครับก็เลยจะใช้ระยะเวลาเดินนานนิดนึงเพื่อจะเห็นแนว จริงๆแล้ว ยากเลยครับในการมองแนวขอบเขตของตอนนี้นะครับก็คือจากมุมแนวป่าตรงนั้นนะครับผมเราก็วิ่งไปจน ถนนลาดยางนะครับสาธารณะตรงนั้นนะครับผม ซึ่งที่แปลงนี้เดี๋ยวช่างรังวัดเขาจะเข้ามานะครับผม โห เอาเป็นว่าผมใกล้จะถึงแล้วอีกสิบเมตร นี่เลยบริเวณนี้ครับ โล่งไหมครับทั้งโล่งทั้งกว้างนะครับผม โห สุดยอดมากเลยนะครับกับที่ดินแปลงนี้ สรุปสั้นๆง่ายๆครับเนื้อที่ทั้งหมดนะครับโดยรวมแล้วสามสิบสี่ไร่นะครับกว่าๆหน่อยอยู่หมู่แปดตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมก็อยากจะแนะนำว่าให้ลองโทรหาผมนะครับณัฐชนนหรือว่าน้องนนท์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจ Facebook รวมไปถึง YouTube Channel ด้วยนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีครับผมแต่วันนี้ผมณัฐชนนไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย ว้าว ลุงสวยงามมาก